สวัสดีครับมาต่อกันนะครับซีรีส์ของ typegoose นะครับของ GraphQL แล้วก็ typescript นะครับ ในตอนที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วคุณสุภพิษมั้งครับ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับ อีเมลมาถามผมว่าหลังจากที่คุณสุภพิษไป ทำ ซีรีส์นี้ตามแล้วก็ใช้เวอร์ชั่นที่ใหม่กว่าผมฮะโดยเฉพาะตัวที่เป็นตัว typegoose นะครับ แล้วก็ตัว type ของ Mongoose นะครับ เดออันนี้ผมเป็นเวอร์ชั่นใหม่ละเวอร์ชันเก่าของผมเป็นของ at types แล้วก็ slash typegoose เนี่ยเป็น ห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ตัว at typegoose slash typegoose เนี่ยเป็น เจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งคุณสุภพิษใช้เวอร์ชั่นใหม่กว่าผมเนี่ย เจอ error ในตัวที่ใช้ user user model create นะครับ เป็น error แบบนี้เลย ซึ่งบอกว่าไอตัว create เนี่ยมันต้องมี generic บอกว่าไอตัว object ที่เราจะใส่เข้าไปเป็น argument ในการ call create เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ซึ่งพอผมมาลอง อัปเดตเวอร์ชันให้มันใหม่ขึ้น ก็เจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับว่าตัวนี้มันต้องมี generic ใส่เข้าไปเพื่อบอกตัว create method นี้ว่า ไอ object เนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องดีนะครับ จากเดิมที่ผมไม่สามารถใส่ generic ตัวนี้ได้ถ้าใช้เวอร์ชันเก่าของของ at types mongoose นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมเผลอพิมพ์ผิดไปจาก username เป็น username ที่ไม่มี e แบบนี้ของเดิมมันจะไม่จะมันจะไม่ฟ้องเป็นเป็น error นะครับ แต่ถ้าเป็นของอันใหม่ซึ่งเราบังคับถูกบังคับให้ใส่ generic เนี่ยมันจะฟ้องเป็น error ให้ซึ่งถือว่าเป็นเป็นข้อดีนะครับ ทีนี้เนื่องมันฟ้องแบบนี้ผมก็ต้องมาใส่ generic ให้มันด้วยแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เป็น object เข้าไปข้างใน ซึ่ง object ตรงนั้นที่ใส่เข้าไปเนี่ยหน้าตามันก็จะต้องเป็นต้องเป็นแบบแบบนี้ฮะแบบแบบมี username มีอีเมล แล้วก็มี password ซึ่งทั้งหมดเป็น string นะครับ ก็จะเป็น username ที่เป็น string เป็น อีเมลนะฮะที่เป็น string แล้วก็เป็น password ที่เป็น string แบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็ตัว error นั้นก็หายไป ทีนี้ถ้าเราสมมติว่าเรามาพิมพ์ตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งผิดสักตัวหนึ่งก็ก็จะถูกฟ้องก็จะง่ายขึ้นในการแก้ตัว typo หรือว่าตัว error ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับ แต่แทนที่เราจะใช้พิมพ์โดยตรงแบบนี้ก็อาจสามารถที่จะใช้ pick นะครับ ซึ่งเป็น utility นะครับ pick ของของ typescript นะครับ ก็จะ เป็น pick แบบนี้นะครับ P ตัวใหญ่แล้วก็ ick แล้วก็ต้องใส่ generic ให้มันว่าจะ pick จาก ตัว class หรือว่าตัว type หรือว่าตัว interface ชื่ออะไร ในกรณีผมจะ pick จาก user นะครับ เนื่องจากใน user ที่เป็นที่เป็น class เนี่ย ก็จะมี username มี email มี password ที่เราสามารถ pick เนี่ยก็คือไปเลือกมาว่าจะเอาว่าจะเอา property อะไรบ้าง อันแรกก็คือบอกว่าจะไปเลือกจาก class หรือจาก type หรือจาก interface อะไร ในกรณีเราจะเลือกจาก class user แล้วก็บอก argument ตัวที่ สอง ที่จะบอกว่าอะไรบ้างที่เราจะเลือกในกรณีนี้ก็คือจะเลือก username เลือก email เลือก password นะครับ ก็จะอันนี้บอกอันแรกแล้วว่าจะเอามาจาก user class นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาข้างหลัง user เนี่ยครับ แล้วก็จะบอกว่าจะเอาอะไรมาบ้าง ก็ในที่นี้ก็คือ username นะครับ แล้วก็ด้วยเครื่องหมายแบบนี้นะครับ อันที่ สอง ก็คืออีเมลนะครับ แล้วก็อันที่ สาม ก็คือ password นะครับ ก็จะก็จะมาจากจาก user นะครับ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เพิ่มอีกรอบหนึ่งเอง ซึ่งมันก็จะเสี่ยงที่จะ พิมพ์ พลาดไปอีกนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีนี้มันก็จะมี auto complete ให้ โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นั่นคือจุดที่แก้จุดแรกนะครับ ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเรื่องของ mutation ต่อในเรื่องของ update role นะครับสำหรับคนที่เป็น super admin ที่สามารถที่จะ up role อัปเดต role ให้ user คนอื่นได้นะครับ ก็จะสร้างเป็น mutation ใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ข้างล่างนะครับก็จะเป็น add mutation นะครับ ซึ่งตัว update role นี้ก็จะ return เป็น user นะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะเป็น null ได้นะครับ nullable จะเป็น true นะครับ ทีนี้ตัว add add mutation นี้ก็จะ ผมจะตั้งชื่อ mutation นี้ว่า update role นะครับ แล้วก็จะเป็น async function นะครับ ก็จะเป็น async นะครับ แล้วก็เป็นชื่อ update role แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น ฟังก์ชันนะครับ ตัว update role นี้จะมีต้องใช้ argument นะครับ ก็จะมี at arg นะครับ ตัวแรกนะครับจะให้ชื่อก็จะเป็น new role นะครับ ก็คือจะเป็น role ตัวใหม่นะครับ ซึ่ง new role นี้นี่คือชื่อในใน GraphQL schema นะครับ ชื่อใน argument ใน JavaScript ที่เราจะต้องใช้เนี่ย ก็จะให้ชื่อเดียวกันเลยก็คือ new role นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะ type มันก็จะเป็น array ของ role option นะครับ ซึ่งถ้าดูที่ types นะครับ index dot ts เนี่ย role option มันเนี่ยก็จะมีเรา limit ไว้ที่ สี่ ค่าก็คือ client item editor admin แล้วก็ super admin เนี่ยก็จะเอาจาก ค่าใดค่าหนึ่งของหรือว่าหลายค่าก็ได้แต่ต้องอยู่ภายใน สี่ ค่านี้นะครับ ก็จะไปใส่เป็น type ของของตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น array ของตัวของ role option แต่ผมจะต้อง import ตัวนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผม control space นะครับสำหรับ Windows ถ้า Mac น่าจะเป็น command space นะครับ แล้วก็ enter มันก็จะ automatic import มาให้นะครับ ทีนี้ นั่นคือ argument ตัวที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ สอง ด้วยนะครับ จะเป็น arg นะครับ อันนี้จะเป็น user id นะครับ ก็จะ ใช้ให้ชื่อว่า user id เหมือนกัน นั่นก็จะเป็น string นะครับ อันนี้จะเป็น user id ของคนที่จะถูกอัปเดตนะครับ คนที่จะถูกอัปเดตก็คือเป็นเป็น user ปกติ แต่ว่าคนที่จะทำ mutation นี้จะ call mutation นี้ก็จะต้องเป็น super admin ในกรณีนี้นะครับ แล้วก็จะมี argument ตัวที่ สาม นะครับ ซึ่งเป็น at ctx นะครับ อันนี้ผมจะจะเอาตัว request นะครับ ctx แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว request เอามาจากข้างนอกนะครับ อันนี้จะมาจาก object นี้ก็จะเป็น app context แล้วก็จะเอาตัว request มานะครับ ซึ่งตัว request เนี่ยครับก็จะเป็น request ของคนที่เป็น admin ที่จะทำก็คือข้างใน request นี้ก็จะมี user id มี token version ถ้าเขา login นะครับ ซึ่งถ้าจำกันได้ใน ตัวที่เป็นเราตอนที่เป็นตอนตอนดึงตัว token version มาเนี่ยเราก็ดึงมาจากคุกกี้นะครับ แล้วก็เอามาแนบไว้ใน request เพื่อที่จะให้ตรงนี้เป็น request ตั้งต้นนะครับ ก่อนที่จะส่งต่อไปให้ในแต่ละแต่ละ mutation ซึ่งในกรณี mutation นี้ก็จะรับมาจากตรงนี้นะครับ รับมาจากจุดแรกนะครับ ที่เป็นเหมือนเป็นจุดตั้งต้น เป็นจุดแรกของของ request ที่ที่ ที่เซิร์ฟเวอร์นี้มาจัดการก่อนที่จะส่งไปให้แต่ละ mutation ซึ่ง mutation นี้พอรับมาเนี่ยเขาก็จะต้องมี user id กับ token version ถ้า user คนนั้น login เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาเช็คว่า อันนี้ผมจะใช้ try catch block นะครับ แล้วก็จะมาเช็คว่าถ้านะครับ if นะฮะ no request dot user id นะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มี user id เนี่ยก็จะ throw new error นะครับ อันนี้ก็เขายังไม่ได้ log in นะครับ ก็จะบอกว่า please log in นะฮะ to proceed แบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าผ่านจุดนี้ไปแล้วมี user id ผมก็จะมาเช็ค ต่อนะครับว่าไอ้คนที่ มี user id เนี่ยเขา authenticate จริงไหม ซึ่งอาจจะยังไม่อาจจะไม่ authenticate ก็ได้ แม้จะมี user id อยู่ในโทเค็นเนื่องจากถ้าเราดูใน auth handler นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันชื่อ is authenticate เนี่ยก็จะเช็ค ก่อนว่า user คนนี้มีอยู่ใน database ไหม แล้วก็เช็ค token version ว่าถูกต้องไหมด้วยนะครับ เพราะแล้วก็ token version นั้นก็จะมาก็จะเอามาจาก request token version เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะ call ฟังก์ชันนี้นะครับ is authenticate ซึ่งถ้าผ่านเรียบร้อยไม่มี error อะไรเนี่ยก็จะ return เป็น user ซึ่ง user ในกรณีนี้ก็คือเป็น user ที่เป็น admin นะครับ ก็จะ Call ตัว is authenticate นะครับ ตัวตัวนี้ครับเป็น async ด้วยต้อง await นะครับ await แล้วก็ call is authenticated นะครับ โดยที่ pass request user id เข้าไปนะครับ ซึ่ง user id เราการันตีแล้วว่าได้รับ เพราะว่าผ่านเช็คข้างบนมาแล้ว แล้วก็อันที่ สอง ก็คือต้องใช้ request token version นะครับ เพราะว่าต้องใช้ สอง ตัวนี้เป็นเป็นพารามิเตอร์นะครับ แล้วถ้าได้ก็จะ return เป็นผมให้ตั้งชื่อว่าเป็น admin นะครับ ถ้าผ่านถ้าฟังก์ชันนี้สำเร็จก็จะก็จะได้ admin user มานะครับ ทีนี้ถ้าไม่ได้มันก็จะ throw error มันก็จะมา catch ใน catch block เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ throw ไว้เลยแล้วกัน throw error นะครับ ทีนี้ถ้าผ่านไอ้ตรงนี้ไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเช็คต่อ อันนี้ผมทำคอมเมนต์ให้มานิดหนึ่งกันกันนะว่า check if user นะครับ ซึ่งในกรณีเราบอกวงเล็บนิดหนึ่งว่าเป็น admin คนที่ทำคนที่ call ฟังก์ชันนี้ครับ is authenticated นะครับ แล้วก็ถ้าเช็คด้วยว่าถ้าถ้ามันผ่านมาแล้วเนี่ย ได้ user มาแล้ว แน่นอนว่าเขา authenticate เขาเขา log in หรือว่า authenticate เรียบร้อยแล้วเนี่ย เช็คว่าเช็ค if admin is super admin นะครับ เพราะว่าผมจะ limit ไว้สำหรับคนที่เป็น super admin เท่านั้นที่จะ update role ได้ ฉะนั้นต้องเช็คว่า admin นะฮะ dot roles นะครับ admin roles ซึ่งเป็น array นะครับ จะต้อง include นะฮะ จะต้อง include ถ้าเราไปดูใน role option อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะต้องเป็นนี่ฮะ ต้องเป็น super admin คือต้องมีใน roles array ต้องมีค่า string ที่ชื่อ super admin นะครับ ถึงจะ make sure ว่าเขาเป็นเป็นเป็น super admin นะครับ ทีนี้มันฟ้องว่าเนื่องจากผมใส่ตรงๆแบบนี้ไม่ได้ เพราะมันจะเสี่ยง ฉะนั้นจะต้องใช้ role options dot นะฮะ ซึ่งเป็นข้อดีว่าใช้ role option dot super admin แบบนี้นะฮะ ซึ่งจะเป็นการการันตีว่าไอ้ค่าที่ผม pass เข้าไปเนี่ย มันจะต้องเป็นค่าเดียวกับที่ผมใส่ไว้ในใน role option ที่เป็น enum นะครับ เพราะเสร็จตรงนี้ ถ้าตรงนี้พิมพ์ไม่ตรงแบบนี้มันก็จะใช้ค่านั้น แต่มันก็จะก็จะไม่ error นะครับ ดีกว่าที่จะใส่ตรงๆ ซึ่งเมื่อกี้มันก็ฟ้อง error ว่าไม่ให้ใส่นะครับ ทีนี้ไอตัวนี้มันก็จะ return true หรือ false นะครับ ผมจะเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ is super admin นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น true หรือ false นะครับ ถ้า hover ขึ้นไปก็จะเป็นค่า boolean นะครับฉะนั้นถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็น not นะฮะ not ไม่ใช่ super admin ก็จะ throw new error นะครับ แล้วก็บอกว่า not authorized นะครับ ก็คือไอในกรณี login แต่ไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มี authorization ในการทำในการทำรายการนี้นะครับ ทีนี้ถ้าผ่านจุดนี้ไปแล้วเราก็จะ query user นะครับ อันนี้ user คนที่จะถูกอัปเดตนะครับ บอกว่า user ที่จะถูกอัปเดตเนี่ยฮะ to be updated เนี่ย from the database นะครับ อันนี้ก็จะใช้ await นะฮะ user model นะฮะ dot find by id นะครับ แล้วก็ใส่ id id นี้ก็คือ id ที่เราได้มาจากตรงนี้ฮะ user id ที่ที่ต้องเป็น argument เวลา call ตัวนี้จากจาก front end เนี่ยต้องเอา user id ของคนที่จะถูกอัปเดต pass เข้ามาพร้อมกับ role อันใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะอันนี้จะเก็บไว้ในชื่อของ user นะครับ ถ้าเจอ user นะครับนี่ก็จะเช็คว่า if no user นะฮะถ้าไม่เจอนะครับ ก็จะ throw new error นะครับ ก็จะบอกว่า user not found หรืออะไรก็ได้ที่สามารถไกด์คนคนที่เป็นแอดมินนี้ได้ว่า user คนนี้ไม่มีอยู่ใน database นะครับ ทีนี้ ถ้าผ่านจุดนี้ไปแล้วเราก็จะอัปเดตนะฮะ อัปเดต row ได้ก็คือเจอ user คนที่จะถูกอัปเดตแล้วเราก็จะใช้ user roles เนี่ยครับจะเท่ากับ new roles นะครับ ถ้าเท่ากับ row อันใหม่ก็คือใส่ค่าอันใหม่ให้เลย เพราะค่าอันใหม่เป็นเป็นค่าที่ที่เป็น array นะครับ เราก็ assign ค่าอันใหม่ให้เลยนะครับ เราก็จะ await นะฮะ user save นะครับ เพื่อให้มัน save ใน database แล้วถ้ามันผ่านจุดนี้ไปแล้วเราก็จะ return user นะครับ ซึ่ง user ที่จะ return ไปนี้ก็จะเป็นถูกอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ก็พอ save แล้วก็จะเป็นค่าใหม่แล้วนะครับ ทีนี้รอ server restart นิดหนึ่งว่ามี error อะไรไหมนะครับ เดี๋ยวจะมา test ผมมี error นิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้จะต้องมาเช็คกัน ตรงตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นของ new rows เนี่ยครับ ที่เป็น args ตัวนี้ เนื่องจากมันเป็น array นะครับ มันเป็น array ของ string เราจะต้องใส่ตัวที่ สอง ใน args นี้ นอกจากตัวแรกที่เป็นชื่อแล้วเนี่ย จะต้องใส่ตัวที่ สอง ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันนะครับ จะต้องบอกว่าอันนี้ return ซึ่งเป็น type ของของ row ของ new rows ที่ที่เป็น Field หนึ่งใน GraphQL type GraphQL object type เนี่ยมันคืออะไร type ของ new roles นี้ที่ปรากฏอยู่ใน GraphQL schema เนี่ย type มันเป็นอะไรต้องบอกว่าเป็น array นะครับของ string นะครับและต้องเป็นตัวใหญ่ด้วยเพราะว่ามันเป็นอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็น GraphQL นะครับ ทีนี้ต้องรอให้มัน restart อีกทีหนึ่ง ทีนี้มันก็ไม่มี error แล้วนะฮะตัว เซิร์ฟเวอร์ก็ ready แล้ว เดี๋ยวนี้ไปดู ใน Playground นิดนึง ในเดี๋ยวผมไปดูในใน Database ก่อนนะครับ ตัว ผมเคลียร์ user บางคนที่ใส่ไว้ในตอนแรก ๆ ที่ไม่ได้ hash password ออกไป delete ออกไปเรียบร้อย ใน database เนี่ยไม่มี user คนไหนที่เป็นที่เป็น super admin เลยนะครับอย่างนี้เดี๋ยวลองตอนนี้ยังไม่ได้ล็อกอินด้วยเดี๋ยวผมเปิด developer tool ขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ <laughs> error เยอะมาก เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ มันไม่ มัน connect ไม่ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินด้วย user คนแรกเนี่ยครับ ชื่อ and at test com เดี๋ยวผมจะให้คนนี้ครับเป็น super admin ตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นนะครับ เดี๋ยวจะ sign in ด้วย user คนนั้นเข้าไปก่อนนะครับ Sign in เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ query ข้อมูลของตัวเองได้นะครับ ทีนี้ถ้าดูใน documentation นะครับ ก็จะมี ยังไม่มี update role เข้ามา เดี๋ยวผมต้อง refresh นิดหนึ่งนะครับ มี update roles แล้วตอนนี้นะครับ update role เดี๋ยวผมจะเปิด เป็นแท็บที่ สอง เดี๋ยวผมปิด developer tool ไปก่อน เดี๋ยวปิดปิดบางอันไปก่อนแล้วกันนะฮะ sign out reset password reset password token แล้วก็ใส่ mutation นะครับ แล้วก็ update roles นะครับ ซึ่ง update role นี้ใช้ หนึ่งก็คือตัว new roles นะครับ new role นี้จะต้องเป็น array นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น array ของ ตัวแรกที่จะต้องใส่เนี่ยผมจะให้เป็นค่า default เลยอันนี้ต้องระวังเรื่องพิมพ์นิดนึงว่าจะต้องเป็น ตรงตามที่เราเซตไว้ใน ใน type นะครับ ก็เป็น client item leader super admin นะครับ อันนี้ นี่คือ role ใหม่ของคนที่จะถูกอัปเดตนะครับ อันนี้ผมบอกว่าให้ มีจากเดิมที่เป็นแค่ client ก็จะเพิ่ม admin แล้วก็จะเอา ไอ ดี ของคนที่ สอง ที่จะถูกอัปเดตแล้วกันก็คือคนที่ชื่อจูนเนี่ยเดี๋ยวผม copy ตัว ตัว ไอ ดี นี้ไปนะฮะ ต้องใช้ ไอ ดี นะครับ อันที่ สอง ก็คือ user ไอ ดี นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ผม copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันที่ สาม ก็จะเป็นอันนี้เป็น request นะครับ ไม่ต้องใส่เป็นอัตโนมัติที่จะไปจาก โทเค็นเมื่อกี้ที่เรามีอยู่ใน developer tool ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของคนที่ทำรายการนี้ในที่นี้ก็คือ แอนนะครับที่ผมล็อกอินเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แอนยังจะไม่สามารถทำได้นะครับ เนื่องจาก เขายังไม่ได้เป็น super admin นะครับ อันนี้จะ return username return role แล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะให้เห็นว่า role ใหม่ที่อัปเดตมาเนี่ยหน้าตามเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าจากเดิมที่ที่เขามีตัวคนที่สองเนี่ยก็ถ้าไปดู role ที่ชื่อจูนเนี่ยก็จะเป็นแค่ client อย่างเดียวเนี่ยครับ เดี๋ยวลอง run นะครับ อันนี้ก็จะ not authorized นะครับ เพราะว่า แอนเขาไม่ได้เป็น super admin แม้ว่าจะล็อกอินเข้าไปแล้วไม่สามารถทำรายการนี้ได้ เดี๋ยวไป แก้ให้แอนเป็น super admin ซึ่งเราจะต้องทำในเนี่ยครับ เพราะว่า มันก็ไม่มีวิธีการอะไรที่จะทำได้นอกจากเขียนฟังก์ชันขึ้นมาว่าสร้าง super admin ขึ้นมาสำหรับ ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ให้ delete ออกไป แต่ว่าอันนี้เรามี tool ที่สามารถที่จะมา edit ในนี้ได้ก็มาใช้ในใน ใน Atlas เนี่ยครับ ผมจะ edit แอนนะครับ คลิกปุ่ม edit นะครับ แล้วก็ ไป เพิ่มตรงที่เป็น client เนี่ยครับ คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะเพิ่ม add array นะครับ ก็ใส่คลิกบวกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น super admin อันนี้ต้องระวังดีๆ นิดนึงนะฮะ super admin จะต้องตรง ตามที่ ที่ อยู่ใน type ในในโค้ดของเรานะครับว่าต้องชื่อตามนี้ super admin อันนี้ผมอัปเดตนะครับ ทีนี้แอนก็จะเป็น super admin แล้วนะครับ super admin โอเคฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองรันอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ารันอันนี้อีกทีหนึ่งแสดงว่าถ้ามันถูกต้องนะครับคนนี้ ไอ ดี นี้ก็คือเป็นคนที่ สอง ที่ชื่อจูนเนี่ย role ก็จะเปลี่ยนจากเดิมที่มี client อย่างเดียวก็จะเพิ่มมาอีกอันหนึ่งที่เป็นที่เป็นแอดมินนะครับ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ อ่าจูนก็จะแอดมินเพิ่มขึ้นมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราไปดูใน Database จูนจากเดิมที่เป็น Client เนี่ย เดี๋ยวผม refresh ขึ้นมานะครับ จูนคนที่ สอง ก็นะปัจจุบันก็เป็นแอดมินด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นมาจากที่เราอัปเดตตอนนี้นะครับ อันนี้คืออัปเดต role นะครับ ก็ เดี๋ยวในตอนถัดไป จะไปดูเรื่องของ delete user mutation นะครับ ซึ่งจะ ก็จะเป็น mutation ที่จำกัดสำหรับคนที่เป็น super admin เหมือนกัน